ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ติ้งสวัสดีครับอ่าวันนี้โอ้โหผมเดี่ยวแล้วนะครับในช่องการินบ้านสวยนะครับมื้อนี้เขาอยู่บ้านยังพี่ติ้งเนี่ย
ครับ ครับ บ้านกุดท่าลือ
กุดท่าเรือตำบล
ตำบลห้วยเม็ก
อ่า
อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัด จังหวัดกาฬสินธุ์มากาฬสินธุ์มื้อนี้บ้านพี่นัตตี้
แม่นครับบ้านพี่นาตี
บ้านพี่นัตตี้ผมทักว่าพี่นัตตี้บ้านไหนก่อน
อ่า
กุดท่าเรือ
ครับกุดท่าลือไอพี่นาตีฮอลแลนด์
พี่นัตตี้ฮอลแลนด์ <laughs> ผมบอกไว้พี่นัตตี้เนี่ยผมต้องกราบขอบคุณพี่นัตตี้ดี สุดยอดเลยพี่นัตตี้เชื่อใจการินบ้านสวยแบบ เต็มที่เลย
แม่ แม่เต็มที่เลยครับ
เป็นอย่างว่างสั้นเนี่ย แล้วมีหลายคนจะโอนเงินให้ผมงวดเดียวนะ
อ่า
แต่ผมอ่ะบ่รับ
อืม
ผมบ่รับอันนี้พี่นัตตี้มีความเป็นพี่นัตตี้โอนรอบเดียวเลย
แม่
ก้อนเงี้ยเป็นรอบเดียวเลยเป็นล้านผมบอกเลย
แม่เป็นล้านเป็นเรื่องล้าน
พี่นัต เออพี่นัตตี้โอนโอนมาด้วยด้วยความเชื่อใจเนาะแต่ว่าผู้ใดที่ที่ อ่า บ่แม่นการินผมกับบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ดีนะแต่อย่าเฮ็ดผมก็บ่ได้รับเด้อผมบ่รับเพิ่นบอกว่าเออมัน
แม่แม่ มีความเสี่ยงครับ
เออมันเพิ่นโอนเงินลำบากจังซี่กับพี่นัตตี้เชื่อเฮาก็
มีความเสี่ยง
ก็ อันรับไว้เนาะเฮาก็รับไว้นะครับจัดการบ้านให้พี่นัตตี้ออกมาสวยงามแบบนี้ เราสุดยอดแล้วเราน่าจะเป็น เอฟ ซี ของแท้เลย
แม่แม่
ขอบคุณหลายๆขอบคุณป๋าฮอลแลนด์ครับป๋าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ย เอา
เออ
เอาบ้านพี่นัตตี้ก่อน
เออได้
ราคาก่อสร้างนี่อย่างนั้นราคาก่อสร้างตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท จะแต่งสีเลย
แม่นครับได้
เดือนอู้วิวแบบดีเลยบ้านแบบนี้ดีทีเรากว้างเนาะ
แม่นครับ
อ่ะ
ที่เราฟังดีมากเลย
หน้ากว้าง สิบสามจุดห้า เมตรลึกไป สิบสอง เมตร ยกสูงเมตรหนึ่งบันไดห้าคัน
แม่
ส่วนทรงเอวนี่ละคนรออันนี้คือนายแบบ บันไดห้าคันนี่คือนายแบบสามคันนี่คือ ผู้เบาน้ำบ้านเขานี่แหละ
แม่น
อ่าผู้เบาน้ำบ้านรอรอและแต่ห้าคันนี่มันนายแบบรอ
สามารถดี
ส่วนทรงเอว มันรอมันสูงมันใหญ่แม่ว่าคนขี่รถมานี่ มุ้ยไผ่บแวะ บ้านแม่ไผ่แล้วก็พี่สีเป็นลูกอ่าลูกไส้ เมืองสัมผัสใช่คลิปสุดยอดเอาเดี๋ยวเสียงหลงเลย หลังคาหลังคาเอซิจี
ซีจี เอสจี
สีเดิม
สีเดิมสีเท่าสีข้างนวล
สีเท่าปีงนวลเปลี่ยนได้บ่
ได้ได้สีเอาสีไม่ได้สีใดก็ได้
หลายคนคิดว่าเดียวเป็นอย่างเพื่อให้แต่ราคาสีนี่เพิ่นบ่เปลี่ยนเพิ่นมักสีนี่มันเท่
มักที่นี่ครับ
มันเท่มันเท่คือผมนี่แหละนี่ เท่คือผมนี่แหละมามามากับยังเข้ามายังเข้ามา มารีวิวหลายเทื่อแล้วบ้านหลังนี้ใครเป็น เอฟ ซี พวก
แม่น
พวกแม่แม่พ่อพ่อทั้งหลายบ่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 ต้องเบื่อ เพราะผมอ่ะบ่บ่คือเก่าเทื่อ <laughs> บ่ต้องเบื่อผม
เออ
อ่ะอันนี้ตกแต่งมีเสาโชว์ให้กระเบื้องเขาเลือกได้กระเบื้องเสาโชว์เสาโชว์เขาเลือกได้นี่ไม้ฝาเชล่าเขาติดให้ หน้าต่าง เป็นบานสูงพิเศษใหญ่พิเศษอ่าสีเป็นสีเทาสีต้นฉบับเลย
น่าจะต้นฉบับของบ้านเดือ
ครับ แลนบัวลัดรอบมีโคมไฟให้โคมไฟสามารถเรียกได้นะ
ครับ
ไม่ใช่ฟิกนะเลือกได้ นี่ ประตูโคตรงามเลยเดี๋ยวสิบอกราคาจากบาทหาหมื่นบอกเลยหาหมื่นหาหกหมื่นเนาะ
ห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นห้า
อ่าอันนี้เป็นส่วนต่าง
ประมาณนั้น อืม
เขาเข้าใจกันดีแล้วส่วนต่างมา ผนังเราก่อเป็นอิฐแดง เราพี่ปิง
ครับแม่นแดงข้างหลัง
อิฐแดงข้างหลังผู้ใดมักอิฐม้อนก็บอกการลิ้นลอยหลังนี่ อันเฮ็ดอิฐม้วนเบาอยู่หลังหนึ่งสองหลังนี่ละปาดแบบเลี้ยวแน่เดียวเลี้ยวแน่เดียวเอาอิฐอิฐม้วนเบาที่เหลา
เออ
อิฐเอาอิฐแดงมันบ่ล่ะอิฐแดงเขาต้องทำใจ
เออ มันใช้เวลาครับใช้เวลา
<laughs> ต้องใช้เวลาอ่ะด้านข้าง ด้านหน้ามีระเบียง
ครับ
มีระเบียงพร้อมรับสแตนเลสด้านข้างนี่ลูกค้าลูกค้าลูกค้า มีระเบียงคือเก่ามีระเบียงคือเก่าเนาะด้านข้างก็ตกแต่งประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยก็จริงงามเด้ งามเด้
งานงาน
อ่า เอาอันนี้ก็เทพื้นจริง
ครับ
พื้นฟุตบาทเขาแถมเมนหนึ่ง
เอาแถมไปนิดอันนี้เพิ่นได้พี่นาตีเราขอเพิ่มเราก็หายใจส่วนต่างไป
อ่าพอเพิ่มออกมาได้สี
ครับ
ลาดไป ในก็นี้ก็ได้
ครับอันนี้อันนี้เราเพิ่มสามเมตร
อ่าพี่นัตตี้เพิ่ม
ข้างหน้าสามเมตร
อันนี้เป็นส่วนต่างเนาะ
ส่วนต่างครับ
ผมแม่นว่าบ้านพี่นัตตี้คือไงแค่ เอฟ ซี มือให้รักไงบ่ กับบ่แม่นหลาก็คือน้ำเพิ่นอยู่หลาลูกกับสามเลยที่เดี๋ยวนี้บ่แม่นสองเนี่ยเบียดเด้อเอาเบียดเด้อ
งั้นวะ
สามเลยเดี๋ยวนี้ผมอ่ะ
สามแล้ว
ภาระหลาย เอาระเบียงข้างอันนี้เป็นระเบียงข้าง ด้านข้างใจสิเลยตกแต่งประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ด้านหลังเอาไปเบิ่งด้านหลังก่อนมามาไปอันนี้ของแถมมาพี่ติ้งนี่
โอ้อันนี้โอ่งของเจ้าของบ้านเพิ่นเอามาต้มน้ำ <laughs> แม่นถูกต้องโอ้ย้เดี๋ยวก็เจ้าเพิ่นได้มา
ให้เงินให้ทอง โอ เอาบ่ของแถมเอาบ่เอาบ่ผมเอามาให้มันงามดิ
ขึ้นบ้านใหม่ <laughs>
เป็นของแถมเนาะ
เออแม่
มัน Amazing เลยนี่
โอ้ยโอ่งโอ่งไทยโอ่งไทย
อาบน้ำข้างนอกดินี่ อาบน้ำข้างนอก
<laughs> ห้องน้ำห้องน้ำพิเศษ
อะไรสาระเกี่ยวอะไรสาระแล้วมานี่ อันนี้คือ ไอ้ที่ต่อท่อนี้คือแกจะติดปั๊มอยู่แกติดปั๊มทีหลัง
อ่า
ด้านหลังอย่างนี้เลยด้านหลังตกแต่งอย่างนี้เลยเหมือนเดิม น้ำเหมือนเดิมนี่ไม้ฝาเชื้อรานี่ซอกรองให้เนาะอันนี้เป็นด้านหลังอ่าด้านหลังโอ้ยัดบวกมีให้
ครับนี่นี่กล้อง ใส่หัวมัน
อ่ามีให้มีให้ เนี่ยปวกขึ้นอัดปวกขึ้นอัดระบบกำจัดปวกเนี่ยมันจะฉีด ฉีดอยู่ใต้ห้องคาน ใต้พื้นบ้านฉีดลงไปปวกขึ้นฉีดได้ปวกขึ้นฉีดได้ฉีดได้ตลอดนะครับนะฉีดได้ตลอดเพราะว่าต้องไป เอื้อนระบบเอื้อนเขามาหาปวกอัดเข้าไปได้เลย
แม่นครับเขาเอามาน้ำยาอัดเข้าไปก็ใส่ได้เลย
อ่า เขาอัดเองก็ได้
อืม
หาจ้างบริษัทมาอัดก็ได้ คือ หายกำจัดปลวกได้ตลอดเวลาเออบอกวนไปมันมาอันนี้ช่องยังนี่ช่องนี้เมียบอกเรื่องไหน
ช่องเซอร์วิสสำหรับเรือหาทอเข้ารั่วเขาเสีย
ไอ้เพื่อนไอ้เนี่ย หาตัว
<laughs>
หาตัวรัวตัวซึมเออเขาเข้าไปซื้อฤทธิ์ได้
เออ เออ
บ่ต้องห่วงเด้อบ้านไผปลวกไหลมัน แก้ไขได้เอาไปไปทางทาง
อืม
ทาง
อืม
ครับอันนี้เป็นปัวของบ้านอู้โคตรชัดเลยสำเนียงผมชัดเจนเสมอนี่ขวางของบ้าน ไม่ฝาเชื้อราสีเทาเข้ม คาดกลางตัวบ้านสีเทาอ่อนแล้วจริง
งานครับ
สองไปอีกแล้วระบบจัดปลวก
งานครับเราไม่มีประตูเซอร์วิสห้องน้ำ
รอบบ้าน รอบทิศทางปลวกจะเข้าทางไหนกับไม่ได้กูกันไว้หมดแล้ว
<laughs> กันได้ไม่ได้
มึงตายฉีดปุ๊บนี่คือหายอืม
เออ ครับ
มา เอาแถมให้เขาแถมให้ระบบจัดปลวกเขาแถมให้ฟรีบ่ได้เสียตังค์ ไปเดี๋ยวเขาก็ไปในบ้านเมืองด้านหน้ากัน นี่บันไดห้าพันกระเบื้องเลือกได้
ใช่ครับ
ปูบันไดเลือกได้
อืม
ผมให้เลือกหลายเด้ใครบ่อยากเลือกบอกผมเลยว่าเดียวบ่เลือกนี่จบ
อืมจัดให้ได้มา
กระเบื้องขนาดสี่สิบคูณสี่สิบ
แมนครับ
มีตรงนี้ตกแต่งให้ มีตกแต่งให้อ่า ระเบียงหน้าบ้าน
ประมาณ
ขนาดเท่าไหร่พี่จริง
สองเมตรคูณหกเมตรห้าสิบ
สองเมตรคือนี่สองเมตร
สองเมตรยาว
เฉลียงต่อเนื่องระเบียง
ครับ
อ่าหกเมตรเลยครับหกเมตร
ตอนตอนนี้หกเมตรห้าสิบ
หกเมตรห้าสิบหกเมตรห้าสิบยาวสิเลยเนาะอ่าป้าเข้ามา
ครับยาว ครับอืม ระเบียงกว้าง
อืม ไป เนี่ยระเบียงด้านข้างอ่าระเบียงด้านข้างฝ้าแถมให้
ฝ้าหลุมแถมให้อีก
ฝ้าหลุมแถมให้อย่างนี้เลยแถมฟรีด้วยนี่ฟ้าเห็นไหมล่ะมึงไม่เสียว่าอีก
ครับ เห็นครับพี่เห็นใช่
อ่าฝ้าแถมให้ อย่างนี้เลยแล้วก็มีม้านั่ง
มีหลักสแตนเลสด้วย
เดี๋ยวเราแต่เหรียญน้ำ
อืม
เดี๋ยวเราแต่เหรียญน้ำไปเดี๋ยวเข้าไปข้างใน ครับนี่ประตูหน้าบ้านประตูหน้าบ้านพี่ติ้งประตูหน้าบ้านจักบาทนี่
อ่าห้าหมื่นหก ตัวนี้รวมติดตั้งให้พร้อม
ห้าหมื่นหก
ครับ
เพิ่นเปลี่ยนตีเปลี่ยน
เรียนราคา
เปลี่ยนจากมีเนียมเนาะ
อ่ามี
มีเนียมบานสไลด์ของเขาเปลี่ยนเป็นประตูใหม่ห้าหมื่นหกห้าหมื่นหกงามงามมึงที่หลังไม่ก็ไม่ก็ดี ไม่ก็ดี งามงามนี่มือจับสิเลย เอ๊มือจับสไลสไลด์ดิอย่ามายุ่งเหมือนผมนะผมไปหลายหลังแล้วนะเจ้าของบ้านอย่าอย่าเดี๋ยวมึงมึงอย่ายุ่งอยู่ไม่ได้เด้มันไม่ใช่บานยูนะมันเป็นบานเลื่อนเนี่ยอ่าผมบอกไว้ซื้อหรือบอกเจ้าของหรือบอกเจ้าของอ่าเห็นเป็นบานเลื่อนเรื่องชี้
เออ เออ
อ่ะไปเดี๋ยวออกไปข้างใน มา เดินเข้ามาแล้วมาเจอห้องรับแขกรับฝรั่งมาได้ นี่
เออ
ขนาดนี้จริงลืมลืม
นี่
ลืมขนาดนี้เลย
ขนาด
อ่า
สี่เมตร คูณเอ่อหกเมตรห้าสิบ
สามเมตร สี่คูณหกเมตรห้าสิบ
ครับ
ด้านนี้สี่เมตรด้านนี้หกเมตรห้าสิบ
ครับ แม่
กระเบื้องพื้น เป็นกระเบื้องเทเนโต้ขนาดหกสิบคูณหกสิบ
แม่
สี สีไล่ก่อนไล่ต้นมักต้นมักไหล
ใช่ อ่อน แม่ไล่ไล่นิยมเลยเห็นว่าแทบกับทุกหลังไล่อ่อน
ทุกหลังของไล่นี่ก็คนคนก็ติดผิวหัวมันมันงามเนาะ ผนัง โอ้ยบัวบัวผนัง
สี
เพื่อนสีน้ำตาลสีสีใหม่เลยสีเดียวกันกับประตูเลยห้ามสีสีเดียวกันกับประตูเลยครับส่วนผนังเรา
ครับ
skim
ครับ skim ครับ skim ข้างหลัง
skim ให้
ครับ
skim ให้ฟรี
skim ให้ฟรีแน่
skim ให้ฟรี
ครับ
ผมหัวหมองเงินเขา skim ว่าจะผมว่า skim ให้
งานการวิ่งห้อง skim ให้ครับ
skim ให้ฝ้ายกสูงสามเมตรสามเมตรตรงตรงลงนี่สามเมตรสิบนั่นเลย
แถมให้ อันนี้ นี่อันนี้สามเมตรสิบครับ
สามเมตรสิบไฟ ซ่อนฝ้าเราแถมให้
พอดี
โคมยก
บ้านฝรั่งเลยต้องสูงหน่อยนึง
สูงหน่อยหนึ่งโคมไฟเขาแถมให้ไอ้สีเลยแล้วก็มีโคมดาวไล่ตกแต่งหน้าต่างโคมไฟอาจจะมีส่วนต่างนิดหน่อย
ครับ อ่า
เนาะตามตามความต้องการของเจ้าของบ้าน
อ่า ครับ
เนาะวัสดุมีคนสอบถามเดี๋ยวขอโฆษณากันวัสดุโครงสร้างเหล็กเหล็กหม้อขอเอาจากห่างเอาจากห่างนะครับเด้อผมออกมาจากห่างแล้วก็อ่าตัว
ฟังดี
อ่าคอนกรีตคอนกรีตเขาเป็นแผ่นที่มี คิว ซี แผ่นมาตรฐาน
แม่น แม่น
แผ่นอ่าแผ่นซีแพ็คโนอินซี
ซี่แพ้ ที่ครับ
ซี พี ไอ อย่างนี้สิเนาะได้เป็นแผ่นมาตรฐานบริษัทแผ่นน้ำบานเอียง
แม่นครับ
หลังคาเขาก็เป็นหลังคา เอ ซี จี ตัวตัวเริ่มต้นของเขาเนาะฝ้าคือกัน
แม่นพาเป็นตาสร้าง
ฝ้า ตาข้างเป็นตาข้าง เอ ซี จี คือกันเนาะ
สิบสี่
เนาะเอาเพื่อความแข็งแรงทนทานทำใจพอดีกันเอาแล้วผมเดียวใส่ของพอดีให้กูนะ
เขาตามมาตรฐานเขาสั่งตามมาตรฐานแม่น
เออเห็นบ่ล่ะผมก็ผมก็เอาของแบบนี้มาเพราะฉะนั้นผมก็ถือจมแม่แม่จมผม
แม่น
ตลอดเมื่อไรผมก็เอาของดีมาเลย
ไม่ได้ ครับ
เนาะจัดของดีๆเลยงามๆเหมือนกันเลยบ้านหลังนี้นะครับขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกสองระเบียงเบียงหน้าหลัง
แม่น ครับ
ห้องนอนที่หนึ่งอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวผมเข้าไปห้องนอนที่หนึ่งก่อนอ่า
แม่น
นี่เดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวเลยนี่ห้องนอนที่หนึ่งนี่ห้องน้ำรวมนะครับอยู่นี่กับห้องหนึ่ง
ห้องนอนที่สอง
อ่าห้องที่สองไปเดี๋ยวห้องไปห้องที่หนึ่งก่อน อ่า ครับ ห้องห้องนอนห้องที่หนึ่งเป็นห้องหน้าบ้านเนาะพี่ติ๋งเนาะ
ใช่ใช่ห้องน้ำ
เป็นห้องหน้าบ้านขนาดเท่าไหร่พี่ติ๋ง
ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ
อ่า
ครับ
นี่นะพื้น เป็นกระเบื้องตัวเดิม
ตัวเดียวกันกับไอ้ห้องรับแขก
อ่าครับ ห้องนี้ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบกระเบื้องตัวเดิมบัววิ่งรอบ ตัวเดิมแต่หน้าบ้านเป็นหน้าต่างบานใหญ่นี่หน้าต่างบานบานใหญ่นี่เป็นบานใหญ่เลยแล้วก็มีบาน
แม่ครับ
สไลด์บานซีรับลมตรงนี้เลยผนัง
ผนังสีพิเศษไอ้พี่นาตีเราอยากได้สีชมพู
อ่า สีสีนี่เลือกได้
งานเลือกได้ครับ
อ่าตกแต่งได้นิดหน่อยตกแต่งน็อตได้นิดหน่อย
ครับอันนี้แถมให้
แถมให้จริงแถมสีให้
<laughs> แถมสีให้
แยกสีให้จริงแยกสีให้อ่าไปเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปครับอันนี้เป็นห้องห้องที่สอง
ห้องที่สอง
เดี๋ยวห้องไปห้องที่สองก่อนกันเลยขนาดเท่ากัน
แน่ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ
อ่าไป ไปเราไปเมืองห้อง นะ ตามมาเลยนะ อ่า ห้องเราเรามีนะครับขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนี่ให้ในบริเวณตกเล้าของเรา สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ
แม่
เนาะผนังสกิมให้
สกิมให้
หน้าต่างมีให้
หน้าต่างนี้ให้
หนึ่งชุด อันนั้นบล็อกอย่างนั้นบล็อกแอร์
อ๋อบล็อกแอร์อันนี้แอร์ main แอร์
main แอร์
ครับ main แอร์
จุด main แอร์เนี่ยเราทิ้งไว้ให้เพื่อให้ช่างแอร์ใช้ main ตัวนี้
ใช่
อ่า ถ้าสมมติเขาบ่มีสร้างแอร์เนี่ยสิไปจ้ำเอาน้ำปักนั่นแหละ
บ่ได้
ทีนี้ไฟก็จะเป็นยังไงพี่กิ่ง
ไฟตกนะครับบ่ได้
ไฟตกปุ๊บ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 
บ่ได้มาตรฐานเพราะว่าแอร์มันกินไฟเลยเขาต้องแยก
อ่า
main มาให้มัน
ต้องแยก main นะ
ต้องแยก main ครับ
ต้องแยก main แยกแล้วก็ต้องใส่เพราะบางทีผมไปพ่อก็ไปเอาอยู่นี่
เอามีอยู่ดีแบบนี้
เนาะ มีเอาอยู่นี่แล้วก็ติดเบรกเกอร์พร้อมเนี่ยติดเบรกเกอร์น้อยไว้ แล้วก็ลัดไปหันว่าได้เขาต้องเอาอยู่นี่เด้อแม่พ่อเด้อบอกเขาเด้อบ้านไหนไฟตกให้เขาเอา main แอร์แยกต่างหากบ้านของไก่นี่บ้านสวย วงจรไฟฟ้านี่แยก
แม่นนี่
แสงสว่างเขาแยกเป็นแสงสว่างเป็นเบรกเกอร์หนึ่งเขาแยกแยกวงจรชัดเจนแล้วก็มีสายกาวลงดินให้เนาะ
แม่นแอร์ก็แยกน้ำอุ่นก็แยก
แมน อันนี้แบบมาตรฐานแยกแยกแสงสว่างแยกปลั๊ก
ครับ แม่น
แยกเครื่องทำน้ำอุ่นแยกแอร์เขาแยกให้หมด
แอร์ครับ แม่น
ชัดเจนอันนี้ มาตรฐานเลย
ครับตามมาตรฐานครับ
มาตรฐานแล้วก็มีสายกาวลงดินเพื่อความปลอดภัยให้อีก
แม่น
เนาะบ่ได้ใส่มั่วบ่ได้รวมการไฟฟ้าเขาเป๊ะเราไปจริง
แม่น แม่นครับ
เออไปเพื่อความปลอดภัยการนี้มาสวย
อืมตามมาตรฐาน
มาตรฐานนี่เดียวอันนี้เป็น
ห้องน้ำรวม
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำรวม
ห้องน้ำรวม
ในกี่ของน้ำแข็งอยู่นี่ห้องน้ำรวมที่นี่
อืม
สองห้องนี้ก็ใช้ห้องนี้ได้
แม่น
เนาะจริงว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคนหลงหลงหลงเสน่ห์บ้านหลังนี้ก็เพราะ ทั้งสี่หลังฟังก์ชันการใส่งานใส่ง่ายๆข้างนอกงามพร้อมฮะ
งาม แม่น โดนโดนใจฟังก์ชันเนี่ย
เจอฟังก์ชันผมก็ยังมักเนี่ยยางมาปุ๊บของน้ำไปเลยเนาะไม่ต้องยางแบบ
แม่น
ข้ามบ้านเอาไปเอาไปชม นี่งามเลยงามงามงามขาวเลย ขาวเลย อ่าขนาดที่เลยจริง
ขนาดเมตรห้าสิบคูณ
คูณสองเมตรเก้าสิบ
สองเมตรเก้าสิบ
งามสี สีกระเบื้องพื้นเป็นสีขาว
ครับ สีขาวจะ
มันออกมันออกขาวหมอกขาวหมอกหมอกกันเลื่อนเลยติดถุงเท้าเลยครับ
กันลื่นได้กันลื่น ครับกันลื่นครับแม่นครับ
นี่ติดถุงเท้าเด้เพราะคุณยายเราอยู่หลายแล้วอ่ารถสเก็ตให้ ฉากกั้นเป็นเป็น ครึ่งท่อน
ครึ่งท่อนครับ
อ่าอันนี้ก่อนอันนี้เป็นกระจกให้มันโล่งมันโล่งแล้วแต่คนมักแล้วแต่คนมัก
กระจก
ช่องช่องบ้างจัดให้เงาสิเลย
ครับแม่น
ฟังซองอย่างไรลูกซองอะไรหรือซองสบู่ซองอะไรสักเนี่ย ถ้าไงพี่ติ๊งจะไหนยาวๆสิเลยเนาะเครื่องทำอุ่นนี่ก็พี่ติ๊งแถมเหรอ
ครับ ไออันนี้พี่นตีเราซื้อมาให้ติดให้
ว่า
ติดตั้งให้พี่
พี่ตั้งไงพี่ลูกค้าซื้อเองแล้วก็มีช่องระบายอากาศให้เนาะ
ลูกค้าซื้อเอง ช่องระบายอากาศครับแม่น
เนาะมีช่องระบายอากาศให้กระเบื้องเขาเลือกได้สุขภัณฑ์เขาเลือกได้เนาะอันนี้อ่าล้าวตากล้าวตากผ้าเขาก็มีให้
ครับ แม่น รับครับ ครับ
บอก เลือกได้กระเบื้องจะเป็นยังไงเลือกได้เหมือนออกมางามๆเป็นสีเลยเนาะตกแต่งออกแบบร่วมกันได้แล้วทางการลิ้นบ้านสวยเป็นโทนขาวเป็นโทนขาวงามดีไปไปห้องต่อไปครับไปเดี๋ยวไปห้องของเราห้องที่สาม
ห้องห้องที่สาม
สั้นกี่เนี่ยเดี๋ยวลืมลืมบอกผนัง
เออผนังโชว์ผนังโชว์
ผนังเนี่ยตกแต่ง เป็นเป็นกระเบื้องเป็นกระเบื้องตกแต่งเนาะ
กระเบื้อง ครับแม่น
เป็นคิวเล่นลายทองไงตกแต่งนิดหน่อย
แม่นครับอันนี้ส่วนนี้เพิ่มเติมของลูกค้า
ตก เออเพิ่มเติมราคาบ่แพงหรอกมีออกแพงกันนี่
แม่น
เนาะเอา
ขนาดขนาดมินิมอล
เออ
ขนาดมินิมอลครับ
แบบมินิมอลมินิมอลอย่างว่าไม่
เออ
อันนี้เป็นห้องน้ำเอ้ยห้องนอนห้องที่สาม
ห้องที่สาม
ห้องนอนห้องที่สามสีอยู่ที่สามห้องนอนนะครับเออห้องนอนอยู่นี่เป็นห้องครัวเดี๋ยวให้ห้องครัวไปผมมาห้องนอนก่อน ห้องใหญ่ ห้องนอนห้องที่สามเป็นห้องใหญ่นะจริงๆแล้ว
แม่นของนี้กว้างมันสามารถที่จะวางตู้วางเฟอร์นิเจอร์ได้
ขนาดเท่าไหร่จริงห้องใหญ่ของ
อ่าสามเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรครับ
สามเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรถามว่าห้าเมตรใหญ่บ่ห้าเมตรเจ้ากับกันใหญ่ละ
โอ้ แน่เราใช้เตียงไอ้
กันใหญ่ละ
ง่ายได้เลย
อืม
ฟุตได้เลย
กว้างขวางอ่ะเอาง่ายๆนะกว้างขวาง
ครับ
นะให้ผมก็ได้กว้างขวางเอาผนัง ตกแต่งเหมือนเดิม
สกิม
อ่า skim ให้
พลาสติก
คือกัน
ครับ
skim ให้คือกันเนาะฝ้าก็ <laughs> ฝ้าก็มีโคมไฟให้
ครับ อันนี้ยาวแล้ว
ดาวไฟขึ้นจริงอ่ะ
มันมันหมองกว้างเลย
อ๋อกว้าง
พอแสงถึงดีตัวเขาย้ำเป็นคนของหน้าเลยมันไอ้เป็นเรื่องเลย
พี่ติ้งพี่ติ้งว่า balance แสงให้เนาะ
ครับ
มีโคมไฟให้หนึ่งชุดมีโคมไฟให้หนึ่งชุดเนาะฝั่งนี้เป็นห้องน้ำฝั่งนี้เป็นห้องน้ำนะ
ครับใช่ อ่าครับ โซนของน้ำ
อ่ามีมีห้องน้ำในตัวอันนี้เป็นห้องน้ำในห้องนอน
นะห้องน้ำห้องน้ำตัวนี้ห้องน้ำไม่ตัว ครับ
อ่าครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมงามบอของเขาไปเบิ่งดู งามเป็นอีกงามทุกอย่างแบบเดียวกันเลย แบบเดียวกันเลย
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกัน
โทนขาวขนาดเท่าไหร่พี่ติ่งห้องนี้
หาเท่ากันไอ้เมตรห้าสิบคูณสองเมตรเก้าสิบครับ
เมตรห้าสิบคูณสองเมตรเก้าสิบ อ่าปูกระเบื้องสุด ด้านหลังแกติดกระเบื้องเป็นสีดำนะอันนี้เลือกได้เพราะอันนี้ซองซองไม่ไม่ใช่ไอ
วางสบู่
ช่องวางสบู่วางอุปกรณ์อาบน้ำห้องก็มีให้เรามีช่อง service ให้ว่ามีช่องระบายอากาศให้เนาะอันนี้ครึ่งท่อนเหมือนเดิมก่อครึ่งหนึ่งแล้วก็กระจกครึ่งหนึ่งอุปกรณ์เรามีให้ครบส่วนต่างหลายบอลจริงบ้านหลังนี้บ้านเป็นนาที
ก็ส่วนต่างบ่หลายครับนิดหน่อยครับกระเบื้องก็ที่ประมาณบ่เกินห้าพันนี่หรอกถ้ารวมทั้งหมดทั้งบ้านนะส่วนต่าง
หาพัน ส่วนต่างกับเบื้องหาพันเองเหรอ ป๊าดน้ำดี
ทั้งห้องน้ำทั้งห้องน้ำทั้งพื้นทั้งกัน
พวกแม่แม่ทั้งต่างประเทศบอกว่าอุ้ยหน่อยพูดเดียวต้องเป็นแสน
ระเบียง
ไปไปไป อันนี้เป็นห้องครัว ประตูเราสามารถเลือกได้
แม่
เนาะ
ครับ
มักแบบไหนก็เอาแล้วมันไม่ได้กันหยังมันกันแค่กินอย่างเดียวเนาะ
ถูกต้องครับ
เขาเห็นแล้วเขาสมัยไหนเขาเลือกเอาซะนี่งามด้วยเนี่ยได้
พี่นาทีเราเลือกเองเลย
เลือกเองเลย
ครับเลือกเองเลย
นี่เป็นการโยก
ครับเรามาการโยกเราเอาการโยกทุกห้องเลย
เพราะว่า อืมเป็นการเป็นการโยกเนาะ
ครับ
ประตูของครัวเอาแบบนี้ก็ได้งามงามสวยงามครับไป มาเข้ามา อืม อันนี้ขนาดเท่าไหร่พี่ติง
อันนี้สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตร
อ่าสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรเขาเติมยาวเป็นสี่เลย
ครับ เคาน์เตอร์นี่ยาวสิแถมให้ลูกค้าได้นี่
สามเมตร
สามันและทางมันสามเมตรห้าสิบเป็นแถมไปห้าสิบเส้น
สามเมตรห้าสิบแถม
เออแถมอีกห้าสิบเส้นเลยนี่
โอ้จริงใจสปอร์ตดีบาทซิ่งเขาไม่ให้แบบนี้เลย
แม่นครับในอันนี้บานนี้ตัวแถมเขาเลยนี่
ซิ่ง ซิ่งร่างกายแล้วก็แถมให้
แม่นแถมให้
แต่แต่เขาไม่มีแต่อันนี้
แม่นครับก็ที่ไอ้ไอ้นี่เขาก็แถมเลยนี่แถมแถมให้หมดเลยนี่ชุดนี้
อ่า เอออันนี้แถมหมดแต่ว่าเขา
แถมหมดเลยนี่
เขาบ่มีอะไร
ผมมันมีเตาให้
เตา บ่มีเตาให้
เออเพียอันนี้อันนี้ต้องลูกค้าต้องซื้อเอาหน่อย
บ่บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าจะเอา เออบ่ฮู้ว่าจะเอาแบบไหนเนาะบ่ฟังหรือจังไหนเนาะ
แม่นครับ
ผนังแถมอยู่พี่ติง
ผนังนี่เขาเขาแถมแค่หกสิบเส้นทีละตีเราทีละตีเราขอขอต่อแล้วกระจายสตางค์ไป
เออ เออต่อเอออยู่ในตีแล้วขอปูเต็มขอปูปูสุดปูสุดเนาะ
เออขอต่อ เออขอปูเต็ม แม่นครับ
เอานี่เลยในยังฉีดเลยในเขาเติมน้ำแบบนี้เลย อันนี้เป็นระเบียงระเบียงข้าง
แม่น
นี่ก็เขาแล้วเหมือนเดิมครับระเบียงข้างยางมาพี่
แม่นครับ
เห็นบอกผมว่าตั้งวงอยู่บอกพี่นัตตี้
อืม
พี่นัตตี้เขาขึ้นบ้านมาให้พี่นัตตี้แล้ว
แล้วแล้วตั้งวงหาแล้ว
เออตั้งวงเอาคน
เออ
ว่าอันนี้ขนาด สามเมตรคูณสามเมตรเนาะ
แม่นสามเมตรคูณสามเมตรครับ
ระเบียงเย็นสบายวะครับ
เออ
เย็นจ้า
เย็นสบายเพียงใดนี่นั่งได้
ป๊าดหลายคนเลยเนี่ย
สามคนสี่คนสี่พี่ติ้งนั่งผมนั่ง
วิได้เป็นสิบ
นั่งได้ ได้เป็นสิบด้วยนี่
คุณแล้วว่างโต๊ะกลางได้พร้อม
วางโต๊ะกลางได้อีกกินกาแฟได้เนาะพี่หญิงเนาะ
ใช่ ขนาดมิได้พูดได้หน่อยนางได้เนี่ย
อืม งามกระเบื้องพื้นสามารถเลือกได้
แม่นแบบแบบหยาบนี่
นี่ พี่นัตตี้เลือกสีสีเทา
แม่นในสีเท่า
อ่าขนาดสี่สิบคูณสี่สิบ
สี่คูณสี่สิบแม่น
ว่ามีหมานางไห่สีเลยมีเหล้าสแตนเลสไห่สีเลยเนาะฝ้ามีโคมไฟไห่
โคมไฟ
เดี๋ยวตีบอลเอาบ่อหลุม
แม่นแม่นแล้วบ่
เนาะแล้วครับมีบันได
ครับ
ลงด้านหน้า
แม่น
มีบันไดลงด้านหน้า
ครับแม่น
ผมว่าผมถือเลยครับตับเบิร์ดอะไรกัน ทำไมตอนนี้บอกแรงบ่ได้
เออ
บอกแรงบ่ได้เด้มี
เออเออว่ามีหยังดอกลูกน้องแต่สี
บ่มีหยังเนาะ
อืม
ตับผมตกใจว่าบ่มีหยังเนาะครับเพิ่นพูดทักกันเจ้าของบ้าน
เออของบ้าน
เพิ่นฉลองบ้านไว้
แม่นขึ้นบ้านใหม่
ฉลองจากมือ
เพิ่นเพิ่นเทเบียร์ตั้งแต่บ่ทันได้ลงรถพุ่นน่ะเทเบียร์ให้
เอาเสร็จเรียบร้อยอ่ะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไป
เออ
ชมแม่แม่เราให้สัมภาษณ์ว่าไหนบ้านเรางามบ่
เออ แม่นแม่น
เนาะพี่ดิง
ต้องฟังต้องฟังเจ้าของบ้านเบิ่งว่า
เอาไปของบ้าน
ครับทางเฮ็ดดีบ่ดีต้องฟังเจ้าของบ้านเบิ่งครับ
เอา ไป ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครูคน
สวัสดีครับนี่ บ้านพี่นัตตี้
ภูมิปารักษา
บ้านพี่นัตตี้เดี๋ยวสิมามาถามแม่
ถาม
บ้านบ้านแม่งามบ่
งาม
งาม
คนไกลไปไกลมากกะจักว่าเขาย่องเสนาหรือจักงามอีหลีโอ้ยแม่ใหญ่ซะมางามคักแต่พันนะ
บ่
เอาก็งามแล้วก็จังจ้างเนาะ
แม่ยัง แม่ยัง
แม่ไผ
บ้านแม่ไผ่
อืม
พี่ พี่สี
อืม
ครับผม
อ่าพี่สีเป็นน้องชาย
น้องชาย
เป็นเป็นน้องชายของพี่นติ
น้องชายพี่นัตตี้พี่นัตตี้นี่อยู่ต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศ
อยู่ฮอลแลนด์ครับ
อยู่ฮอลแลนด์ ส่งเงินมาให้แม่
อืม
สร้างบ้านให้แม่อยู่
แม่น
กับพี่สีอยู่เอาแล้วเฮือนหลังนั้นไผสิอยู่แม่
ก็
ก็อยู่คือเก่าหั่นล่ะ
แบ่งกันอยู่คือเก่าหั่นละ
อยู่คือเก่า
อยู่นำกันเบิดนั่นล่ะ
อยู่คือเก่า
หลัง
อืม
หลังนั้นเขาก็มาสร้างคือกันละ
เออ
เอา พี่สีกับแม่นี่ เป็นจั่งใดบ้านหลังนี้ งามถูกใจบ่ครับ
งามถึงใจ
อ่าแม่ว่างามถูกใจควบคุมงานโดยพี่สี
อืม
ครับ
พี่สีเมืองแม่นว่าพี่พี่ติง
แม่นแม่นแม่นผู้ผู้ดูแลผู้ดูแลผู้ออกคำสั่งนี่ล่ะ
อืม
เออ
โอ
ดูแล
้
ครับ
ก็คือพี่นติส่งเงินมาพี่สีดูแลควบคุมงานให้
อืม
บ้านออกมาสวยถูกใจ
ครับ
สวย
ผู้ใดผู้ใด
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
พี่สีผู้ใดเป็นคนเมืองการลิ้นบ้านสวยพี่นติบ่
ครับแม่นครับพี่พี่นตีเราเราเบิ่งใน YouTube นะครับ
เบิ่ง YouTube
ครับ
ในในใน YouTube เพิ่นเพิ่นก็เลย
อืม
โอ้แล้วมัน
บอกมาว่า
แล้วมันใจแห้งเด้
มั่นใจอยู่
มั่นใจตัวโอนเงินไปก่อนน่ะเนาะ
สุดยอดเลย
เออโอนเงินให้ตั้งแต่งวด
เออ
เออ
แรกเอ่อ
มี
รับงวดแรกแล้วก็งวด
อืม
เออ
รับไปงวดแรก
สองโอนเงินให้หมดเลย
แล้วครับ
งวดสองมาก็โอนให้หมดเลยแม่
เออถือว่ามั่นใจครับ
โอ้สุดยอดเลย มันแถวนี้บ่มีการอันนั้นบ่แม่การไปเลยบ่มีบ่
มี
มี
มีแต่
แต่ว่าเป็น
บ้านหลังข้างบ้านหลังเก่าก็มีครับบ้านหลังก็มี
คน มีเห็นหลายหลังอยู่แม่ก็คิดอยู่ที่แรก
อืม
มันสิเป็นจังไดเนาะแล้วบ่เนาะว่าซั่น
โอนเงินให้สร้างหมดเป็นจังได
เขา โอนเงินให้สร้างหมดแม่ก็นอนบ่หลับอีหลี
เออแม่บ่ทันได้รู้จัก
คิดไปคิดมาก็บ่ทันรู้จักเนาะบางคนก็หัวก็สิพ้อกันใหม่มันก็เลยบ่ฮู้มันก็
เออ
เป็นเครื่องๆกลางๆอยู่ละเสียก็ได้
เอาแล้วแม่ว่าติ
ก็แนมมาแนมมาเอาไปมามันก็มีผลสำเร็จอีหลีอยู่
แต่จะเฮ็ด
อืม
แต่อย่าเฮ็ดจังซี่กับคนอื่น
อืม
ได้เป็นบางบริษัท
แม่นอยู่มันเป็นบางคน
ได้เป็นบางบริษัทเด้อครับเด้อ
อืม
อันนี้ มันมันเป็นผมผมก็เลยว่าผมดีดอกแต่ว่าเขามันก็มีหลายคนอยู่เขา
มันแม่น
แม่น
ซื่อสัตย์สุจริตเนาะแม่เนาะแต่ว่า
แม่น
เฮ็ดกัน
ส่วนหลาย <laughs> ส่วนหลายอย่าเฮ็ดซะสิตนเจ้าของห้างห้างที่เขาหาเงินมาอย่างลำบากเนาะแม่เนาะ
โฮ้ย มันบ่เป็นของหน่อยๆเนาะ
ครับ
เกิดมานี่หน่อยคนอยู่นี่ผู้สิเห็นเงินล้าน
<laughs> ครับอันนี้เพิ่นมั่นใจเนาะแม่เนาะ
อืมเพิ่นมั่นใจ
ครับ
เพิ่นก็ว่าเบิ่งแล้วมันบ่เป็นหยังดอกแม่
อืม
ส่งโอนไปเรียบร้อยจังเว้าให้แม่ฟัง
ทำไมแม่ฟัง
โอ้ยมาเว้าให้แม่นอนบ่หลับแต่มาหลับโลดแม่
แม่นอนมาหลับเลยบัดนี้นอนหลับตอนไหนแม่
หลับก็เห็นเบิ่งมาเบิ่งมาเรื่อยๆจังซี่ล่ะมันก็เลยแล้ว
เออ ลงแล้วบ่บอกเลยนี่แหละผมบอกหลายบ้านแล้วฮู้ต่างประเทศนะฮู้จักผมฮู้จักเดียวเดียวเออโอเคแหละการลิ้นโอเคแหละแต่บ่บอกแม่บัดนี้ผมได้ไปออยแม่ให้บ่เป็นหยังดอกแม่บ่เป็นหยังดอกได้เงินแล้วพุ่นล่ะผมจังสิไปผมว่า
อืม อืม
ได้เงินปุ๊บก่อน <laughs> ผมได้ไปออยให้เด้
มันเห็นมากับตาแล้วแม่ก็สิว่าจั่งซั้น
เนาะเอาบัดนี้ บ้านแล้วเรียบร้อยแล้วผมถามแม่ก่อนเอาเดี๋ยวสิถามพี่สิถามแม่ก่อนแม่ ดีใจบ่กับพี่นัตตี้ แม่ภูมิใจบ่กับพี่นัตตี้เอา
โอ้ย ก็ภูมิใจมาแต่ใด
อืมเป็นจังไดพี่นัตตี้ เฮ็ดบ้านให้อยู่หลังใหญ่
หันเบิ่งเฮ็ดให้อยู่ดูแลพ่อแม่หมด
อืม
เว้าคักๆตะคาดอกแม่ก็บ่เอา
อืม
ลูกเขยมาถามลูกสาวมาถามแม่บ่เอาเลย
ครับ
บ่เอาเงินให้ดูแลพ่อแม่ไปจนฮอด มื้อสุดท้ายพุ่นล่ะ
ภูมิใจบ่แม่
บ้านนี้แฮ่งได้หลาย
ภูมิใจบ่
ภูมิใจ
ฮักบ่นี่ฮักเราบ่นี่
โอ้ยก็ฮักแล้วเนาะลูกเจ้าของ
คือฮอดคือฮอดบ่
คิดฮอด
สุดยอดเลยเดี๋ยวมาสร้างบ้านให้แม่แล้ว
อืมคันมื้อใดอั่นว่าได้ยินข่าวอันนั้นอันนี้นอนก็บ่หลับ
เนาะแม่เนาะ อืม เพิ่นก็สิฮักแม่
ผู้เฮาคิดนำลูก
คักคือกัน ได้มาเฮ็ดบ้านปานนี้เนาะพี่ศรีเนาะเฮ็ดบ้านหลังใหญ่ปานนี้ให้
อืม อืม
แม่ได้อยู่มันน้อยคนได้สิเฮ็ดได้
แม่นอยู่
ส่วนหลายบ่ค่อย
น้อยอยู่
เฮ็ดบ่ค่อยได้
น้อยอยู่
แต่ว่าก็เต็มที่ของทุกคนครับเฮ็ดที่เต็มที่ของทุกคนถ้ามันเต็มที่แล้วได้หน่อยได้หลายส่ำใดก็
เออ ดีหมด
ก็ดีหมดเนาะแม่เนาะแต่พี่นัตตี้เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นเฮ็ดให้แม่เพิ่นมีความสุขได้เฮ็ดให้น้องเพิ่นมีความสุขได้
แม่อืม อืม
เพิ่นก็สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้ว
เนาะ สุดยอดแล้วพี่ศรีเป็นจังไดกับพี่นัตตี้ สุดยอดบ่
เย่ผมที่หนึ่ง
ที่หนึ่งอ่ะ
ที่หนึ่งของทุกคน
อ่า
เออเจผมผมเป็นเจ
เอิ้นเจ้
เออเออเอ็นเอ็นเจเจเอาไหนเอาไหนเพิ่นสิปรึกษากับผมสองคน เออเอาเดี๋ยวว่าน้องเอามึงเอาไหนเอาสิเอาสิเอาสิ แล้วแล้วแต่เจเพิ่นสิว่าสิ
มีบ่มาเฮ็ดบ้านให้แม่แถวนี้มีจักหลัง เฮ็ดบ้านให้แม่ได้อยู่หลังใหญ่
ล้างพุ่นกับแม่นนะครับ
อ่ะพุ่นก็เฮ็ด
แม่นครับ
แม่นก็แกนี่มาเฮ็ด
รับพี่นัตตี้บ่
แม่นครับล้างคือเครื่องของเพิ่นกัน
เออ
โอ้ได้สองหลัง
แม่นครับอ่ะล้างพุ่นกับแม่นล้างพี่กับแม่น
ยอดเลย
หน้ากับแม่นเด้หน้าสิบหก
สุดยอด
หน้าก็แม่นจน
เลย
ซื้อให้อีก
กับแม่นเบิดเลยครับ
พอแล้วเออพอแล้ว
แม่นเบิดเลย
ถามแม่อยู่แม่ซื้อหยังอีกบ่บ่พอแล้ว
เออ อืม
ได้ลูก
ซ้ำนี่ว่าซั่น
ผู้นี้ สุดยอดเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
สุดยอดเลยเอ้าผมก็ดีใจนำพี่ศรีนำ
ดีใจนำหมด
เออ
มาก็บ่ถิ่มพี่ถิ่มน้องผู้ใดมาแจกยายไปหมดข่อยบ่อยากพาก
สุดยอดเลยลูกค้าผมมีแต่คนคนเฮ็ดบ้านให้พ่อให้แม่ได้
อืม
สุดยอดเด้อันนี้สองหลัง
แม่น
หน้าอีก
หาเงินหาเงินจากเมืองนอกมา
หน้าก็พ่อ
ครับแม่น
อืม
มาสร้างบ้าน
หน้าอีก
อืม
ให้พ่อให้แม่
อืม
ถือว่าโอเคเลย
เอา
เฮาถ่ายไปนี่ผู้เปิดพ่อซุมพี่ซุมน้องซุมพวกเจ้ามาเห็นก็สิว่าหลายอยู่ก็สิว่ายายนั่นยายนี่ก็สิว่าอยู่ดอก
อืมย้ายหยังย้ายหยัง
ยายผาย
ย้ายไผ มาหาได้อยู่บ่ย้ายไผ
อืม
ฮะปล่อยอยู่บ่
มาชมเลยมาชมเลย
ปล่อยอยู่บ่ บ่หรือบ่ปล่อยบ่ต้องมาใกล้
บ่แม่น ก็ยามมียามบ่มีเฮาก็เบิ่งกันไป
อย่าไปประกาศเด้ เอาเสร็จเรียบร้อยเห็นแม่มีความสุขพี่ศรีมีความสุขเนาะพี่เนตตี้เพิ่นเมืองอยู่อยู่ทางต่างประเทศเราก็สิมีความสุขจังใดผมเดียวกาลินกับพี่ติงเนาะกับน้องการ์ตูนกับทีมงานการินบ้านสวยก็ขอให้แม่พี่ศรีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ให้พี่นตตี้หาเงินมันหมานให้ร่ำรวยเงินทองแล้วให้มีความสุขจังซี่ไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
อืม เออมีความสุข ไปตลอดอืม
ขอให้แม่มีความสุขพี่ศรีมีความสุขหลายๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆอืม
เอากระสันเขากะไปซ้ำนี่เดี๋ยวผมฝากช่องก่อน ใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ นะครับหรือว่าทักเข้าไปในเพจเพจการินบ้านสวยนะครับแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาติดต่อกันเข้ามาได้แล้วมาเฮ็ดบ้านให้พ่อให้แม่หรือสร้างอนาคตของเจ้าของอีหยังก็ว่าไปเนาะครับเนาะเฮ็ดได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นตามกำลังเขาเนาะแม่เนาะดีหมดว่าแต่มีความตั้งใจจะเฮ็ด
แม่น
เนาะแม่เนาะเอาก็ขอ
เออ หลังนี่ก็ติดต่อในกันนี่ล่ะติดต่อในนี่
บริษัทหยังแม่บริษัทหยัง
หยังก็เขาว่าการลิ้นบ้านสวยติ
หยังเกาะ
เอ้
เออเขา
ยายเก่งไงวะ
สุดยอดการินบ้านสวยนะแม่เนาะ
เท่านั้นตัว
เออ มันก็คักอยู่ละโอนเงินไปให้ก็เฮ็ดให้อยู่ละเนาะบ่ต้องไปคิดบอกบอกบอกรุ่นหลังๆเนี่ยที่กำลังสิเฮ็ดบ้านคิดอย่าคิดน้ำไหล
มันก็แล้วซะ เออบ่คิดดอกบ่ต้องคิดดอกคันบริษัทนี่
เออ คัน เออคันบริษัทการิน
ซื้อนี่บริษัทนี่บ่ต้องคิดเพราะว่าโอนไปแล้ว
เอออย่าคิด มันมันสินอนบ่หลับ
เห็นแล้วเห็นตัวอย่างแล้ว
มันสินอนบ่หลับแม่นบ่แม่
แม่น
เออสุดท้ายก็ได้บ้านคือเก่าเอาจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้นำไผว่าบ้านแม่ไผพี่สีงามพี่นตตี้งามก็คอมเมนต์ให้แหน่อยู่ข้างล่าง จะได้หูจักกันไว้สวยก็คอมเมนต์แน่ว่าสวยไผสิมาเมืองกะมาขออนุญาตแม่เมืองได้เลยบ้านแม่ติดหนทางนะแม่เนาะ เนาะเอา
มาหลายอยู่ตัวซุ่มมาซุ่มแว่มาไกลมา
เขาว่างได้ล่ะแม่ถือใจเขาบ่
เขาก็ว่างามแต่หาเงินก่อนเขาวางสิ
โอ้ยขี้ไก่ไปนี่งามเด้มีบ่งาม
นั่นละ หน่อยผู้สิบ่แว่คันคนมาต่างถิ่นนี่เว้นแต่บ้านเจ้าของ
โอ้ยมีแต่บ้านเจ้าของล่ะนั่งโจ้อยู่
เขามาเขามาถามได้สร้างใส
อะไรแล้วปกติ
แม่ใหญ่แม่ได้สร้างใสก็ว่าที่เขาติดต่อในอันนี้ล่ะ
เออ เอามาแล้วเอา
ก็บอก
เอาแม่ขอบคุณครับพ่อแสนเอาแม่เอาสวัสดีท่านผู้ชมกัน
เอาสวัสดีเพื่อนผู้ชมเด้อ
เอาสวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ